ถึงมีแดดอะมันก็แบบมันก็เย็นอะ
สภาพ
สภาพ อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้อยู่เขาใหญ่ครับเขาใหญ่นี่จังหวัดอะไรวะพี่เฟิร์ส มันไม่ถึงโคราชเลยดิ
เขตโคราช
เหรอ อยู่จังหวัดโคราชนะครับ Yeah. เก่ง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  นี่ครับสวัสดีครับผมทุกคน ผลิตแก้วขายคอลเลกชันหน้านะครับเจอกันนะครับแก้วใบนี้ มีแบบสองแบบนะครับ เป็นอลูมิเนียมแบบนี้เฮ้ยมันอลูมิเนียมปะวะ
เยติเหรอ
เออ
มันทำมาจากเหี้ยทุกอย่าง
เนี่ยมันไม่รู้ว่ามันคืออลูมิเนียมหรืออะไรจะขายแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแก้วโฟมนะครับสองแบบ เออแก้วโฟมก็น่าจะประมาณใบละสามร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมจะขายนะแล้วก็ ส่วนแก้วนี้ก็น่าจะไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อยนะครับแบบขายถูกๆเลยใช่สแตนเลสใช่ไหม
เอาเป็นสแตนเลส เออสแตนเลส
เออเป็นแก้วแบบนี้แล้วก็เป็นแก้วโฟมนะครับเดี๋ยวจบคอลเลคชันนี้เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีพี่พลพี่สวัสดี Happy Birthday พี่ สวัสดีจ้าลัสลัด รอชอนนะครับจัดไปครับพี่ปันสวัสดีครับเฮ้ยพี่ปันเดี๋ยวพี่ปันทักมาหาผมหน่อยได้ไหมพี่ผมมี มีงานจะให้พี่ช่วยนิดหน่อย ลืมลืมว่าจะทักไปอยู่พี่ปันดูอยู่ปะ อ่าพี่ปันออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรผมทักไปเอง มาจัดเสื้อร้านผมหน่อยครับส่งมาครับส่งมาครับ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเอาช่วงนี้บล็อกจัด เอโยเวดาซิลิโกแมน เขาใหญ่เนี่ยนะครับสุดๆแล้วผมโคตรเฟี้ยวแกง อ๋อ she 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 bound the block block บรบร พี่โลดีครับพี่โลเดี๋ยวกลับกรุงเทพไปเดี๋ยวผมฝากหน่อยนะพี่ตอนนี้อยู่เขาใหญ่อยู่ ไปกี่วัน มาประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ มาทำอัลบั้มนะครับ ผมจะทำอัลบั้มทำอัลบั้มชิ จีนไปไหนอ่ะ เอ้ยไม่ไม่เห็นหน้าผมเลยวะไม่เป็นไร จีนมาแต่งตรงนี้ดิ จีน where you go จีน เราเดินบนดวงจันทร์อยู่
ลอย
เดินบนสตอนอะ ทำไมทุกคนเขียนเพลงวะแต่กูไม่เขียนเพลงวะ อ๋อกูเขียนไปแล้วเพลงหนึ่ง เขียนหายโอเคแป๊บนึงนะ